าหลีแจกเงินทั่วหน้าไม่มีเงื่อนไขยุ่งยาก
เขาแบ่งเป็นรอบมี
ต้องยอมรับประเทศไทยที่ทำไม่ได้เพราะคนที่คุณรู้ว่าใครหนึ่งแบงค์ชาติสองปปชสามพรรคประชาชน
รอบ อืม
ฝ่ายค้านเรื่องยังคาอยู่เลยเนี่ยขนาดทำไม่ครบเนี่ยอยู่ในปปชอยู่เลยเขาก็หาเสียงแบบเดียวกันเนี่ยเนื่องจากเศรษฐกิจมีแนวโน้มกำลังจะเข้าสู่ภาวะถดถอยมีเหตุจำเป็นต้องกระตุ้นเศรษฐกิจกันขนาดใหญ่ในเกาหลีใต้ประธานาธิบดีอีแจมยองก็ประกาศทำเป็นสองเฟสคือท่านผู้ชมอย่ามาเปรียบเปรียบเทียบกับประเทศไทยของเราอุปสรรคเยอะเอ่อเขาไม่ได้คิดถึงความรับผิดชอบทางการเมืองกลายเป็นวัฒนธรรมมีความรับผิดชอบทางตารางหลังเศรษฐกิจเกาหลีใต้ซึ่งมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับสี่ของเอเชียเนี่ย
เกือบเข้าสู่ภาวะถดถอยในปีหกเจ็ด
ซึ่งจริงๆเนี่ยดีกว่าเราอีกของเราตอนนั้นมาเถียงกันอยู่วิกฤตหรือไม่วิกฤตจำได้ไหมฝากหนึ่งบอกวิกฤตแล้วต้องใช้อีกฝากหนึ่งบอกไม่วิกฤต
อืม
เศรษฐกิจไม่ดีแต่ไม่วิกฤตมีท่านหนึ่งบอกเขาแจกเพราะมีวิกฤตแต่พรรคเพื่อไทยเอามาเป็นนโยบายหาเสียงใช้เงินรัฐซื้อเสียงล่วงหน้าก็แล้วแต่จะมอง
อืม
อ่ะถ้ามองแบบนี้เกาหลีเขาก็ถือว่าเป็นอย่างนั้นเหมือนกันก็อย่างที่ว่าไงแบงค์ชาตินี่แหละอันนั้นคือดาบแรกเลยแล้วต่อมาก็มีการออกมาเป็นเฟสๆอย่างที่ทราบกันเนี่ยมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบนี้มันใช้สำหรับช่วงเศรษฐกิจไม่ดีซึ่งตอนนี้เนี่ยโคตรไม่ดีเลยแต่ของเขาไม่มีปัญหาไงก็มีนักเศรษฐศาสตร์ทักท้วงแต่ไม่ขู่ไงท่านจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับเงินหมื่นดิจิตอลเลยมองแบบเป็นธรรมที่ไม่ได้ทำเพราะมันทำไม่ได้เพราะมีคนขวางอันนี้ตรงที่สุดแล้วพี่ยุทธพูดแบบนี้ไม่แฟร์เลยผมพูดไม่แฟร์ตรงไหน
คุณผู้ชมว่าไม่ได้ทำเพราะไม่มีตังค์
ก็เขาคิดสูตรออกมาแล้วว่ามันมี
กระตุ้นแค่ชั่วคราวมันแค่กระตุ้นระยะสั้น
เรื่องแจกเงินทั้งโลกเขากระตุ้นระยะสั้นใครจะแจกเงินกระตุ้นระยะยาวบ้าเปล่า
แจกเป็นเงินสดสิมาแจกทำไมเงินดิจิตอล
เอาที่ผ่านมาก็แจกเป็นเงินสดไปแล้วไม่ใช่เหรอฮะ
คุณผู้ชมบอกไม่ได้มีใครขวางเลยทำเองไม่ได้ไม่ต้องโทษคนอื่น
อ่าท่านผู้ชมไปอยู่ไหนมา ไม่มีใครขวางเนี่ย ฮะอ่าผมก็พูดได้พรรคประชาช้นด่าก็ด่ามาเลยพรรคประชาชนอะขวางติดโน่นติดนี่ติดโน่นติดนี่เดี๋ยวไอ้นั่นไม่คุ้มไอ้นี่เดี๋ยวก่อไอ้นี่เดี๋ยวไอ้นี่
โอ อ๋อ
มันก็ต้องพูดกันตรงๆไงเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแล้วแต่เลย
ค่ะ
แต่ถ้าจะกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
ทั้งโลกเขาใช้วิธีนี้
ค่ะ